ก็เลยว่าเขาไปโรงพยาบาล บ้านนี้ผู้ใหญ่บ้านโทรมา อันยายอันแม่อุดรว่าซั่นเอาแม่หยังอันนี้ตัวว่า
อืม
อันน้องอยู่บ้านบ่เพิ่นว่าบ่บ่อยู่ไปใส่ไปโรงพยาบาลว่าซั่นได้ว่าเอา ไปโรงพยาบาลนั่นเป็นหยังบ้านนี่ตำรวจมาถามหาเพิ่นว่า มาถามหาไผเลขที่บ้านนี่แม่นสวัสดิ์มาอยู่บ่เพิ่นว่า
อืม
บ้านนี้เลขที่บ้านหนึ่งสามแปดน่ะนะ
โอ
เลข้ที่บ้านอันสวัสดิ์อยู่นี่บ่ซั่นเด้เลขที่บ้านไผเพิ่นว่าผู้ใหญ่บ้านเลยว่าเลขที่บ้านผมนี่แล้วครับเพิ่นว่า
อืม อืม
เออบ้านนี้กะจักแม่นผู้ใดเขาแปลงมาน่ะนะเป็นตำรวจมาว่า
อืม
บ้านนี้อันผู้ใหญ่บ้านก็โทรมาหาแม่อุดรแม่อุดรมีน้องชื่อสบาดบ่เพิ่นว่า
อืม
มีเป็นหยังเข้าไปโรงพยาบาลแล้วซั่นจักแล้วปัญหาเขาอุบัติเหตุเพิ่นว่า ปัญหาถึงรถส้นเพิ่นว่า
อืม ตำรวจคือสิว่าจังซั่นบัดนี้
เอาแต่ว่าเฮาคิดเฮาคิดตำรวจหันบ่ว่าแต่ว่าเฮาคิดเออว่ามันไปเฮ็ดอีหยังผิดไสตำรวจคือมาถามน่ะนะ
โอ้ โอ้คิดคิดว่าน้องจะเกิดอุบัติเหตุ
ฝันว่าแม่
เรื่องจริง
โอ้
ที่บอกให้ฟัง
อืม
โอ้เรื่องจริง
อัน
มันเป็นหยังเรื่องจริง
เออ ว่าในอันที่อันก็เลยว่าเขาออกจากโรงพยาบาลหรือรถชนบ่ตำรวจมาถามหานะ
อืม
แม่ก็นั่งบ่ติดแล้วบ้านโทรไปหาผู้นั้นผู้นี้น่ะนะ
อืม
บ้านนี่ก็มายืนอยู่อัน นอกนะแม่ก็ปิดประตูเขาโดดขี่รถมาแล้วมาจอดแม่ก็ปิดประตูหัวนั่นล่ะเขาก็เว้าอยู่ข้างนอก
อืม
เขาเลยว่านี่บ่ บ้านนายสบาดอยู่นี่บ่ว่าซั่นว่า
เขาแสดงบัตรบ่แสดงบัตรตำรวจ
เอ้า บ่ว่าแสดงว่าเต
เอ้า
บ้านนี้เขาเลยสิมาศูนย์ใส่แม่เนาะแม่ก็เว้าตามเท่าจริงเอาสิมาศูนย์ใส่แม่ได้จังไหนแม่ว่าจังซี่
อืม
บ้านนี้น้องเขามาอาศัยอยู่นำก็เลยว่าจังซี่
อืม
เออ เขาไปเฮ็ดอีหยังเอ้า
อืมอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้
เออบ้านนี้ก็เลย
เพราะว่าข่าวดังนี่คือมื้อนี้
เฮาก็เลยเว้าให้ฟังเนาะเออ เขาไปเฮ็ดอีหยังผิดเนาะบ้านนี้สั่นแม่ว่ากันนึกว่ารถส้นกันส้นเขานะแม่ก็ตกใจแล้วเนาะ
อืม อืม
แม่ก็ตกใจบ้านนี้เขามีลูกมีเมียบ่ว่าสั่นเขาก็มีอยู่แล้วเมียเก่าเขาผุนเมียเก่าเขาตาย ลูกเขาก็มีอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้อยู่นี้ลูกเขาน่ะแม่ว่าจังซี่
อืม
บ้านนี้เอาเมียใหม่เขาเด้เขาก็มีเมียใหม่อยู่ก็บ่ฮู้นำเขาแล้ว อันแม่อุดรก็บ่ได้ไปจักเทื่อแม่ว่าจังซี่นะไปเฮียนเขาน่ะบ่ได้ไปจักเทื่อแต่ว่าเขามาถามเลขที่บ้านหนึ่งสามแปดแม่น่ะเสียงเลขแม่เสียงเลขหนึ่งสามแปด
เออ อืม
เสียเสียงเลขน่ะหนึ่งสามแปดกับหนึ่งสามเก้า
อืม
อืม
นั่น
บ้านนี้เขามาถามนี่ล่ะ
โอ
อืม
บ้านนี้มันขนชิงไม่ลูกมัน
้
เขาบ่
เสียเขา
ว่าว่า
บัดนี้
ว่าบาทนี่ บัดนี้แม่เสียงเลขแล้วก็คนมาถามนี่ล่ะ
เออ
เอาคือไม่คนมาถามบาทนี้แต่กี้แต่ก่อนนี่บ่ทันมีคนมาถามได้แม่ฝัน
อุ้ย อืม
ครับ
แม่แม่น่ะฝันว่า เขานั่นขนรถอันขนของมาให้แม่นี่เต็มบ้านเลยรถอันท่านหนึ่งใหญ่ๆน่ะ
นะ
รถอันท่านหนึ่งใหญ่ๆน่ะแม่รถส่งของน่ะแม่
เออคันเนอร์คันเนอร์ เออรถเทรลเลอร์เทรลเลอร์เนี่ย
ได้เลย
เออแล้วแม่ก็โหสี่คัน
เออ อ๋อ
เข้ามาเต็มในสวนแม่นี่เอ้าทีกูหน่อยๆคือจอดรถเข้ามาได้แม่ว่าจังซี่
ครับ
บ้านแม่ก็เลยเอาเลขที่บ้านนี่ไปเสี่ยงก็เลยอันเสี่ยงขึ้นเสี่ยงลงนะ
ตัวไหนแม่
กันหนึ่งสามแปดกับหนึ่งสามเก้าแม่ไปเสี่ยงขึ้นเสี่ยงลงนะ
โอ
แม่เอาไปเสี่ยง้สามตัวนี่นะ
ครับ
แม่นี่แม่โดนฝันว่าเขาขนของมาให้นี่ล่ะ
อืม
ขนของมาให้เดี๋ยวมาเต็มที่นี่ล่ะที่แม่นี่ล่ะเขาบอกว่าเอ้า อันแม่อุดรอยู่บ่เพิ่นว่าเอ้าก็อยู่นี่ล่ะแม่วางสินะ อันเป็นหยังล่ะโอ้ยแกของมาให้นี่มาเอามาเอาเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยมาเปิดประตูรถอันที่ว่าน่ะคันใหญ่ๆน่ะ
เทรลเลอร์เทรลเลอร์แม่
คันเนอร์บอก
อืม
เทรลเลอร์ครับ
ฝัน
สี่คันเข้ามาได้นี่อะแม่
ครับผม
บ้านนี้แม่ก็เลยไปเปิดประตูแม่ก็เลยย่างออกมาเบิ่งใช้ละของแม่ว่าตายที่กูหน่อยๆอันรถคือเขามาได้ว่าว่าซั่นว่า
เออ
อืม
บ้านนี้เขาเลยว่าบ่แม่นเงินเจ้าอันบ่แม่นของเจ้าเด้อเขาวางสินะ
เอา
เอ้าคือบ่แม่นของแม่อุดรคือมาอยู่ที่แม่อุดรแม่วางที่
อืม
เขาเลยว่าเอ้าก็มาฝากไว้มาฝากไว้เดี๋ยวเขาก็มาเอาดอกเขาว่า
อืม
อันในฝันน่ะ
อ่า
อืม
เออบ้านที่ตีเป็นหยังกับแม่บ้านบ้านที่แม่ค่ะค่ะ
ตัวไหนแม่
หนึ่งสามแปด
โอ้ที่ ตัวนี้ที่ว่า
หนึ่งสามแปด
แมน
ขายนาซื้อใช่ไหมตัวนี้เนี่ย
แมนขายหน้าซื้อแต่บ้านหนึ่งสามเก้านี่แม่ก็เลยซื้อขึ้นซื้อลงนะยันน่ะนะ
ให้เอาตัวใดบาทนี้หนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้า
เขียน ก็ให้เอาทั้งเบิดนี่ล่ะหนึ่งสามแปดสามเก้าก็ซื้อค่ะแม่ดอยพูดดอยไปตัว หรือเอารางวัลที่หนึ่งก็ไปดึงไว้แล้วแต่
เออ
เลขมาก็ได้เลขไทยก็ได้เด้อ
เออเลขหน้าเลขท้ายก็ได้ มานี่ก็ได้อันขึ้นที่สองเลยบัด
ครับผม
ขึ้นที่สองก็ไปทงหน้าวันนี้ไปทงหน้าน่ะชื่อว่าฝันดีแท้ก็ยังว่าขึ้นที่สองก็ไปทงหน้าเลยไปในทงหน้านะกัน
อืม
ไปที่แรกมันไปบุญไปบุญเขานะแต่ว่าบ่มีบุญดอกก็กลับมาแต่ว่าไปทำบุญอยู่ในฝันน่ะแต่ว่าบ่มีอะไรทำนะแต่ว่ากลับมาในความหมาย
อืม
กลับมาบ้านมาเห็นปลาคอน้อยปลาคอน้อยน่ะตัวนึงในฝันเลยปลาคอน้อยตัวนึงบ้านก็ย่างมาอีกโอ้ยมองหันมันน้ำบกเลยไปว่าไปเบิ่งน้ำก่อนนะว่าซั่นว่า
อืม
คันมันบกก็สิปลาก็สิตายตีว่าซั่นว่าเราไปเบิ่งเราไปเห็นปลาคอใหญ่อีกละบาดนี้
อืม
อืม
ปลาคอใหญ่ตัวนั้นก็ใหญ่อีหลีเลยทอเสาเฮียนนี่ล่ะ เอาใส่อันของก็ใส่บ่ได้หรอกใส่อันตาตาก็ใส่บ่ได้หรอกมันตัวใหญ่
ครับ
โอ้ยมันคือใหญ่แท้ว่าซั่นได้กูสิเอาเสียกลากเนี่ยว่าซั่นลากเอาปลา
โอ้เลข
ปลาคอใหญ่ล่ะ ผูกผูกแต่อันนี้มันนะเงียกมันนี่มองอันหูมันน่ะเอาเสียกมัดหัวมันน่ะ
อืม ครับ
แจ้มาไว้ว่านนะแม่
ในฝันใช่ไหมแม่โอ
ในฝันแม่
ฝั
้
เอาใส่กระตาบ่ได้มันตัวใหญ่หลาย
นดีเลย
แต่ยังว่านี่ล่ะฝันต่อมานี่ล่ะ โอ้กูคือฝันดีแท้เนาะว่านี่ฝันอยู่ฝันกินเลย
แสดงว่าทะเบียนบ้านใช่ไหมครับ
ทะเบียนบ้านหนึ่งสามแปด
หนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้า
แม่นหนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าทะเบียนบ้าน
อืม
แต่ว่าเขาก็เป็นแนวทางแต่ว่าเขาก็พันหนึ่งสี่ดา
ครับ
ของน่ะเขาแก่มาน่ะสี่ขั้นรถ รถ
อืม
อันยังก็ละ
จะเลิก
คันเนื้อใหญ่ๆน่ะ
ครับ
สูงๆน่ะเอามาตั้งไว้แม่กับแม่เบิ่งนี่เด้อของเขามาฝากมาเดี๋ยวเขามาเอาดอกเพิ่นว่าไปแนมไปเบิ่งอัน คันเนื้อใหญ่ๆแหม
ครับ
เห็นเด็กเก็ตตัวเดียวเธอเด้ออยู่มองอันเปิดน่ะ
ก็ ครับ
เห็นเด็กเก็ตตัวเดียวแต่ยังมาเด็กเก็ตน่ะมันสิมาจังไหนบานนี้เด็กเก็ตน่ะ แม่สิได้เปิดเอาคือเป็นเด็กเก็ตบานนี่ว่าฉันได้ว่าเปิดเบิ่งของเขาน่ะ
อื
เอาว่าเดี๋ยวเขาสิมาเอาดอกเด้อแม่เด้อเขาฝากแม่ว่าสั้นว่า
ม อืม
เออแม่ก็เลยห่วยมันก็สิเด็กที่บ้านตัวเขามาเอิ่นเอาให้
เลขเลขเจ็ดทั้งสี่คันเลยผมแม่
เด็กเก็ตเห็นตัวเดียว
เห็นเห็นคันเดียว
เห็นคันเดียว
อีกสามคันไม่เห็น
ไม่เห็นแต่ว่าเขาขนดังเขามาขนของน่ะดังเขามาในทีนี่
โอ้ครับ
เออแต่ว่าก็ให้คิดเจารณา ไปนี่ ต่อขึ้นมาที่สองอีกฝันว่าไปงานศพบังมันหลายขึ้นไม่ฝันน่ะ ไปงานศพบังนี่
แม่ทุกฝันลายเลยเหรอแม่
เอาก็ยังว่ามันหลายคืนฝันน่ะสิตีจังไหน
อ๋ออ๋อครับครับ
ฝันมือละขึ้น
เออฝันมือละคืนว่าน่ะคือฝันดีแต่ไปงานศพคนตาย
อืม อืม
บางคนตายไปสั่นก็ไปงานเขาแต่ว่าคนตายบ่นอนจังสี่ใดบ่นอนจังสี่ใดนอนกองก้น
ครับ
คนตายน่ะนอนกองก้น
นอนกองก้น
แม่นเอาเอาหนางบใส่ดิน
โอ้
เสื้อผ้าบ่ใส่
ครับ
แล้วกองก้นขึ้นเทิงฟ้า
โอ
บ้านมีผู้เฒ่าผู้หนึงน่ะพ้นมีดอยู่จังซี่
้ ครับ
ไปเบิ่งเอาคนตายคือบ่มีคนอันนี้มาคือมีแต่ผู้เฒ่าพ้นมีดว่าซั่นใดพ้นมีดผ้ามา
ครับผม
เออ อ้อยบัดหามันถือสามตัวหน้าสามตัวหลังเด้ลอตเตอรี่ล่ะ
อืม
ผู้เฒ่าพ้นมีดน่ะผู้ยิ่งตายก็ตีเอาตัว หามันถือสามตัวหน้าสามตัวหลังแม่ก็เลยมาตีว่าเก้าศูนย์สี่บ่ ผู้เฒ่าตายกองปุ่นแม่ ผู้ผู้ชายผลมีดแม่
โอ้
ตัวนี้แม่มันสิออกหน้าออกหลังก็ได้ดีลอตเตอรี่ล่ะ
ครับ
สามตัวท้ายสามตัวหน้าตัวหลังเนาะ
อืมครับ
ก็ให้ไปตีเอาแต่ว่าผู้ยิ่งตายก็ตีเอาตัว
แล้วแม่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับแม่
แม่ก็สอบหนึ่งสามแปดอยู่
ทะเบียนบ้าน
แม่น มาซื้อขึ้นซื้อลง
มันเคยออกใช่ไหมแม่
เคยออก
อืม
เมื่อนี้คือฝันแม่นค่ะโอ้คือฝันค่ะแท้
อืมสามวันซ้อนเลย
แม่น
คนละตัวเลย
คนละตัว
<laughs> ถ้าสามวันซ้อนตัวเดียวกันนี่
เอ้ากะตีใส่กันนึงมาเสริมว่าเก้าศูนย์สี่บอกเขาก็ไปดึงลอตเตอรี่ไว้หามันไทยหาไทยหลังเออมันก็บ่แน่บานกับมา
อ่า ครับ อืม
อย่างแบบหนึ่งสามแปดเท่านี้ตัว
ครับ
ก็ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
แสดงแสดงว่าแม่ฝันสามคืนซ้อนเลยนะแม่เนาะ
แม่นฝันแต่ไรของฝันแต่ไรของเขาเอามาให้นะ
ครับ เออแต่ว่าคนละตัว
แต่ว่าคนละตัวเดี๋ยวว่า <laughs> เอาก็ยังว่าตัวนี้ในบ้านก็ยังว่า
อ๋อครับผม
หนึ่งสามแปดในบ้านก็ยังว่า
อ่า
เออแต่ว่าเขาเอาของมาให้ก็ยังว่า
ครับ
เออ เอากูคือฝันจังซี่ว่าคือสิตีเป็นตัวไหนบ้านมันคือฝันแต่ละเที่ยมันคือไปจังซี่ละบ่าว่าซ่านแม่ว่าน่ะ
อ่า ครับผม
เออแม่ก็คิดเจารณาเจ้าของอยู่
ครับแนวทางของแม่อุดรนะครับผม หนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าและเจ็ดสี่นะครับผม กับให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยนะครับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ